ที่เป็นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยเราก็ไปสร้างร่างกายให้มีความสามารถในจัดการกับเชื้อ เอช ไอ วี และมะเร็งได้ด้วย
อาการหนักขนาดนี้อาจารย์ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนในการทำให้เขาดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ครับ จากที่เขาเดินไม่ได้เราก็ใช้เวลาประมาณห้าเดือนนะครับเขาก็เริ่มเดินได้แปดเดือนก็ขับรถแล้วครับ ครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณสักปีหนึ่งก็ไปทำงานแล้วตอนนี้ทำงานได้หนึ่งปีสองเดือน
จากที่เหมือนจะหมดหวังว่าเดินคงไม่ได้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นหนึ่งรายนะในหลายๆรายที่เรา นำมาแสดงนะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกเยอะนะครับ
แล้วก็แปดเดือนเนี่ยพอดูแลจากนวัตกรรมของอาจารย์
ครับ
สามารถที่จะกลับไปทำงานได้
ครับ
ซี ดี โฟร์ เป็นยังไงคะตอนนี้
ซี ดี โฟร์ ตรวจข้างหลังสุดก็คือหกร้อยละ จากที่เดิมทีสิบหก
ค่ะ
นะครับทีนี้คำสำคำที่คำถามที่มักจะเกิดขึ้นก็คือว่า อะไรอ่ะมันจัดการได้ทั้งเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็มะเร็งนะครับ
มันดีขึ้นหรือว่ามันหายหรือมันยังไงคะอาจารย์ในช่วงแปดเดือนเนี่ยค่ะ
เอ่อก็เชื้อเข้าไปตรวจเซลล์มะเร็งไม่เจอแล้วครับ ไม่เจอแล้วครับ
จากที่ตั้งแต่สมอง
เอช ไอ วีนะ
ไปที่ปอดไปที่กระดูกสันหลังอะไรเนี่ยนะคะ
ครับไม่มีแล้วครับ อ่ามันสงบแล้วครับ แล้วก็ ซี ดี โฟร์ ก็ไปที่หกร้อยแล้วครับ ปกติแล้ว อะไรเกิดขึ้น
ฟังดูมันเหมือนเหลือเชื่อค่ะอาจารย์
ครับทีนี้ มันจะเหลือเชื่อถ้าหากวิทยาศาสตร์มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นได้เรามาดูกันนะครับ ดูภาพตรงนี้นะขอเสียงนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเราเราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็งเซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็งจะเจาะรูในเซลล์มะเร็งเพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมดเมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคปเซลล์ T พิฆาตเป็นสีเขียวเซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงินจะเห็นว่าเมื่อเซลล์ T พิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงินเซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์ T พิฆาตหลายเซลล์ร่วมกันช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสีแดงเมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็งแล้วจะปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ในที่สุดเซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไป ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงานเซลล์ทีพิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนซาม ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด ครับ
ถ้าจะอธิบายเพิ่มจากภาพจำลองที่เห็น
ครับ
อันนี้เป็นเป็นภาพของจริงใช่ไหมคะถ่ายจาก
เป็นภาพอยู่ในอิเล็กตรอนไมโครสโคปนะฮะเราได้ภาพนี้จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์
ของแคมบริดจ์
ครับเป็นการทำงานของ Killer T cell นะครับ
ค่ะ
แล้วการจัดการกับ มะเร็งเซลล์มะเร็งก็เป็นกลไกเดียวกันการจัดการกับ เซลล์ภูมิคุ้มกันที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี